ทำไมที่ใจรักคลินิกต้องยิง MMFU ด้วยเทคนิค Multi Ultra Lifting เทคนิคการยิงแบบ Multi Ultra Lifting นะคะ ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เราจะใช้หัวของตัวเครื่อง MMFU หลายหัวนะคะ ซึ่งแต่ละหัวเนี่ยก็จะมีความลงลึกที่ชั้นผิวต่างกัน มีทั้งลงลึกชั้น 2 มิล 3.0 มิล 1.5 มิล 4.5 มิล 6.0 มิล 9.0 มิล เราจะดูที่ผิวของคนไข้ก่อน หนาบางยังไง แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวหัวแต่ละหัวนะคะ หมอจะยิงเป็น multi directional จะยิงทั้งแกน x แกน y แกน z เพื่อเก็บให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของผิวหน้าค่ะ จะเน้นยิงจุดที่มี ligament ซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้หน้าเรายกขึ้นค่ะ ถ้าอย่างเช่นตรงเส้นเอ็นบริเวณรอบตา เส้นเอ็นบริเวณโหนกแก้ม เส้นเอ็นบริเวณกรามนะคะ เทคนิคนี้ก็จะเน้นการยิงแบบ full face นะคะ ก็คือการยิงทั่วใบหน้า แล้วก็อาจจะมีลงไปที่เหนียงแล้วก็คอในบางท่านนะคะ ซึ่งการยิงยกทั้งหน้าเนี่ยจะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่า นอกจากนี้นะคะ การยิงเนี่ย MUL หรือแบบ Multi Ultra Lifting ของใจรักคลินิกก็จะทำให้ยกได้มากกว่า เจ็บก็น้อยกว่าด้วยค่ะ